สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมเหรียญหลวงพ่อวงศ์วัดมะกอกรุ่นแรกนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญดี พุทธคุณดี มีประสบการณ์นะครับ ที่สำคัญหายากมากนะครับ เพราะจำนวนการจัดสร้างรวมแล้วทุกเนื้อนะครับ ประมาณ สามพัน เหรียญนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ จึงเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับสำหรับนักสะสมนะครับ ก่อนจะไปรับชมเหรียญนี้นะครับ ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ ภาพรวมนะครับ ด้านหน้าจะเป็น หลวงพ่อนะครับ หันหน้าตรงนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นยันใบพัดนะครับ ยันประจำตัวหลวงพ่อนะครับ เหรียญนะครับจะมีลักษณะไม่บวมไม่เบลอนะครับ มีความคมชัดนะครับ แต่สภาพส่วนใหญ่ที่พบเจอนะครับ ในเหรียญรุ่นแรกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้พุทธคุณกันนะครับ ก็จะเป็นสภาพใช้นะครับ แล้วโดยมากก็จะไม่เลี่ยมนะครับ เหมือน อ่าการใช้ให้แนบกับตัวนะครับ จะใช้พุทธคุณได้เต็มที่นะครับ สภาพก็จะเป็นสภาพสึกๆ สภาพใช้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะครับ ที่เราได้เห็นเหรียญสภาพสึกนะครับ ว่าจุดตำหนิจุดไหนที่ยังเหลืออยู่นะครับ เราจะได้เหรียญแท้นะครับ ที่ในราคาย่อมเยาลงนะครับ เพราะเหรียญสวยๆนะครับ ราคาไปไกลแล้วนะครับ เนื่องจากจำนวนการจัดสร้างก็น้อยนะครับ เรามารับชมกันเลยนะครับ หูเหรียญนะครับ เป็นลักษณะกลมนะครับ เป็นโดนัทนะครับ ตัวเหรียญนะครับ มีความคมชัดนะครับ ล่องลึกนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ กระหนกนะครับ คมชัด ตัวหนังสือนะครับ มีความคมชัดนะครับ ลึกเป็นแท่งนะครับดูที่ใบหน้านะครับ หลวงพ่อมีความคมชัดนะครับ ลักษณะเม็ดตาคมนะครับ ร่องตาลึกนะครับ สภาพเหรียญใช้นะครับ อ่า เรามาดูจุดสังเกตนะครับ จุดนี้นะครับ คำว่าพระครูนะครับ ตรงพอพานนะครับ จะมีลักษณะเป็นขีดเนื้อนะครับ เป็น เป็นเส้นแตกเกินขึ้นไปนิดนึงนะครับ ฉีกขึ้นมานะครับบางๆนะครับ แต่ในเหรียญคมๆก็จะเห็นชัดเลยนะครับ พอพานจะมีหางยาวขึ้นไปนิดนึงนะครับ นะครับ ตัวหนังสือคมชัด ต่อมานะครับ มาดูที่หูเหรียญ จุดสังเกตนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็จะเน้นที่บริเวณหูเหรียญนะครับ ด้านบนนะครับ จะมีลักษณะเป็นติ่งนะครับ เป็นติ่ง บริเวณนี้นะครับ จะเป็นลักษณะเป็นติ่งด้านบนนะครับ เนี่ยครับจะเป็นติ่งอยู่ มีทุกเหรียญนะครับ เป็นติ่ง ต่อมานะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ได้รับฟังนะครับจากเซียนรุ่นเก่ามานะครับ เมื่อก่อนจะบอกว่าการแตกตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นบล็อกนิยมนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเล่นเป็นบล็อกนิยมหรือเปล่านะครับ แต่ถามว่าหายากก็คือหายากหมดนะครับ เหรียญหลวงพ่อวงนะครับ แต่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ที่แตกเซียนรุ่นเก่าบอกนะครับ ว่าเมื่อก่อนจะเล่นเป็นบล็อกนิยมนะครับ ถ้าเจอแตกบริเวณนี้ แต่สำหรับตอนนี้ผม ก็ไม่ทราบนะครับ ว่าเขาเล่นเป็นบล็อกนิยมอยู่หรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับ ให้สังเกตที่บ่านะครับ บ่าจะเป็นขีด นะครับ เป็นธรรมชาติอย่างนี้เลยนะครับ บ่าขีด พิจารณาที่บ่าขีดนะครับ นะครับ จะเป็นขั้นเหมือนขั้นบันไดเลย บริเวณบ่านะครับ ให้สังเกตบริเวณบ่า จะเป็นรอยขั้น มีทุกเหรียญนะครับ นี่นะครับ จุดนี้ต้องมีนะครับ บ่าขีด หูติ่งบ่าขีดนะครับ เจาะนะครับ มีลักษณะปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังนะครับ จริงๆบริเวณขอบนะครับ จะมีลักษณะขอบตั้งนะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนอ่าฟันฟันหนูนะครับ ที่เขาเป็นหนูแทะนะครับ รอบบริเวณด้านหลังนะครับ แต่เนื่องจากเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีประสบการณ์นะครับ คนที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบไม่เลี่ยมนะครับ เหรียญนี้จะเป็นสภาพสึกนะครับ ตรงจุดนั้นก็ไม่มีให้เห็นนะครับ แต่โดยธรรมชาติแล้วผมว่าน่าจะเกิดจากการใช้นะครับ ทำให้เกิดการสึกบริเวณขอบนะครับ ตัวยันหลังก็ยังคมๆนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อวงนะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ หายากนะครับ ประสบการณ์ดีนะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับ ให้สังเกตจุดหลักๆนะครับ ก็คือหูติ่ง บ่าขีดนะครับ เป็นจุดพิจารณาเบื้องต้นเลยนะครับ ต้องมีนะครับทุกเหรียญนะครับ บ่าขีดบริเวณนี้นะครับ เป็นเหมือนฟันเฟือง นะครับ แล้วก็หูติ่งนะครับ จุดสำคัญนะครับ ถึงแม้เหรียญสึกก็ยังเหลืออยู่นะครับ เหรียญสภาพใช้ก็ยังเห็น คมชัดนะครับ ด้านหน้านะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อวงนะครับ วัดมะกอก ขอบคุณมากครับ